รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับเราเช่นเคยนะครับ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงวิเคราะห์ดวงดาวครับ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำค่ะ
กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับคลิปนี้นะครับเรียกว่าเป็นวิเคราะห์ดวงดาววันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกสี่ เรียกว่าเป็นวันเถลิงศกเลย
โอ้
เถลิงศกรู้ไหมคืออะไรเนี่ยเออเอาก็เปลี่ยนศักราช
ฟังดูก็รู้ความหมายแล้วว่า เป็นวันดี
อืม
นะเพราะว่าวันสงกรานต์วันที่ สิบสี่ เมษายน สองห้าหกสี่ไง
ครับ
บางท่านยังไปเที่ยวอยู่นะอาจารย์ยังไม่กลับอืม
แล้ว เที่ยวอยู่ไงใครที่มาชมคลิปนี้นะพวกเรานี่อาจจะอยู่ในถ้ำ
อืม
อืม
ค่ะ
นะเราจะอยู่ในถ้ำแสงจันทร์นะครับในครั้งนี้
อื ม
อันนี้เราอัดบันทึกเทปไว้ล่วงหน้านะเรียกว่าวันที่
ค่ะ
สิบสี่เนี่ยก็เป็นวันมหาสงกรานต์
อืม
แล้วนับจากวันมหาสงกรานต์อีกสามวันก็เป็นวันเถลิงศกก็หมายถึงเรียกว่าเปลี่ยนศักราช
อืม
ค่ะ
นะแล้วเป็นวันที่ หวยออก
เรา จะเรียกว่าวันความหวังของทุกท่าน
<laughs> เอออ้าวฉะนั้นในวันเถลิงศกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ลัคนาสถิตอยู่ที่กัน
ครับ
นะและก็มีเหตุการณ์พิเศษเรียกว่ามีตรีโกณซ้อนตรีโกณ
อย่างวันที่หนึ่งเนี่ยเป็นเป็น เอ่อ เขาเรียกไขว้
อืม
รอบนี้ก็เป็นตรีโกณอืม
เออไขว้ก็คือจัตุสไตรกากบาทนะแต่ครั้งนี้เป็นตรีโกณซ้อนกันสองวง
ค่ะ อืม
อ่ามีความพิเศษนะวันเถลิงศกวันนี้
ค่ะ
มีความพิเศษคือตรีโกณซ้อนกันสองวงด้วยนะแล้วตนุลักษ์ก็คือพระพุธคือเลขสี่
อืม
นะตนุเศษก็คือพระอังคารคือเลขสาม
ครับ
นะแล้วมีคุณภาพของดวงดาวนะครับเรียกว่ามีเลขหนึ่งเป็นมหาอุดนะเลขหนึ่งนะเป็นมหาอุดเลขสองเป็นพระจันทร์ก็เป็นมหาอุดอีก
โอ้
อ่านี่เรียกว่าคุณภาพของดวงดาวนะ
อาจารย์ ค่ะ
เลขสามไม่มีตำแหน่งทางโหราศาสตร์นะครับเลขสี่ไม่มีตำแหน่งเลขห้าไม่มีตำแหน่งนะครับเลขหกมีตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุข
ค่ะ อุจจาพิมุขก็จะเป็นน้องๆของมหาอุด
มหาอุดเลยสมมติมหาอุดเขา
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อุจจาภิมุขก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ยังได้อยู่อืม
อ่ายังได้อยู่นะ มีดาวพระเสาร์เลขเจ็ดเป็นเกษตราธิบดีเลขแปดเป็นนิจนะแล้วเลขเก้าเนี่ยนะครับเลขเก้าไม่มีตำแหน่งแล้วก็เลขศูนย์ไม่มีตำแหน่งนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของดวงดาว
ค่ะ
ครับและในวันนั้นรางวัลออกวันที่เท่าไหร่ครับ
ออกวันศุกร์
อืม
วันศุกร์
กำกำลังวันยี่สิบเอ็ด
อืม
นะบวกกันได้สาม
เอางั้นเลยนะอาจารย์บอกให้เรียบร้อย
เออนี่ไงสองหนึ่งสามอะไรประมาณนี้
องศาเท่าไหร่คะ
อ่า
อ่า
อาจารย์
องศาของลัคนาก็คือ สิบสองจุดสี่ห้า โอเค
อืม
อ่า
ไหมนี่คือองศาของลัคนานะครับเสร็จแล้วก็อ้าวองศาดวงดาวเป็นยังไงบ้างพี่หน่อย
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูองศาต่อไปนะคะว่าของ อ่ารอบนี้นะคะ
ดวงดาวแต่ละดวงองศาอยู่ตรงไหนบ้าง
องศาอยู่ที่เท่าไหร่ องศาสำคัญมากนะอาจารย์
สำคัญมากเพราะว่าตัว
อืม
เออ
องศาเนี่ยเป็นศาสตร์ที่ผมใช้ในการส่งกำลัง
ค่ะ
ครับ
นะบางคนฟังแล้วอะไรองศาองศา <laughs> ก็คืออย่างนี้ในหนึ่งจักรราศีเนี่ยดวงดาวก็จะเคลื่อนที่นะครับเคลื่อนที่ผ่านจักรราศีแต่ละจักรราศีเนี่ยนะครับในหนึ่งจักรราศีที่จะเข้าไปเนี่ยจะมีองศาอยู่สามสิบองศา
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วพอดวงดาวเคลื่อนที่เข้าไปตัวเลขที่พี่หน่อยกำลังจะพูดสมมุติว่า สองจุดสองหกก็แปลว่าเพิ่งเข้าอะไรอย่างนี้อ่า
แสดงเพิ่งเข้า อืม อืม ค่ะ
ถ้าถึง ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด ก็คือกำลังจะออก
โอ้แสดงว่ากำลังจะออกไปแล้ว
กำลังจะข้ามราศีนั้นแล้วอ่าประมาณนี้
ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นจุด
จะได้เข้าใจกันเอออ่ะ
ชัดๆนะคะ อ่ะ รา อ่า ดาวพระอาทิตย์นะคะตอนนี้นะคะ
อืม
ดาวพระอาทิตย์นะคะ คือเลขหนึ่งค่ะ อยู่ที่ สองจุดสองหก องศาค่ะ
เรียกว่าพระอาทิตย์เนี่ยนะครับย้ายราศีเพิ่งย้าย
อืม อืม
อืม
มาเป็นตำแหน่งมหาอุดด้วยโอ้โหอันนี้ตำแหน่งดีมากอยู่สถิตอยู่ที่ราศีเมษด้วยนะอ่านี่แหละครับ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ดาวจันทร์ค่ะ เลขแทนคือเลขสองค่ะอยู่ที่
อืม
ยี่สิบสองจุดหนึ่งเจ็ด
อืม
อันนี้จะเรียกว่ากำลังจะออก
กำลังจะออก
ค่ะ
อ่า
แล้วต่อไปนะคะ ดาวอังคารนะคะ เลขตัวแทนคือเลขสามค่ะ หนึ่งจุดสองศูนย์
นี่เพิ่งเข้า
อืม
อันนี้เพิ่งเข้าอืม
เอออย่างนี้แหละดูกันอย่างนี้
อันนี้ก็ ดูกันไปพร้อมกันนะคะ
จะได้รู้เพิ่งเข้าเพิ่งออกอะไรเงี้ยอ่าต่อไป
ท่านจะได้รู้เออใช่ บาง บางคนคือแบบว่างงมากเลยอาจารย์คืออะไรอะไรอย่างนี้นะคะ
เออ
อืม
อ่าต่อไป
อ่ะ ต่อไปค่ะ ดาวพุธนะคะ เลขตัวแทนคือเลขสี่ค่ะ อยู่ที่เก้าจุดสอง
อืม
ค่ะ
อ่าเก้าจุดสอง
อืม อันนี้ก็เข้าสักพักหนึ่งแล้วเนาะ
เข้าจิตหนึ่งเออ
จิตหนึ่ง ต่อไปค่ะ ดาวพฤหัสนะคะ เลขที่แทนนะคะ เลขห้าค่ะ อยู่ที่ สามจุดสามสอง ค่ะ
อันนี้ก็เข้าจิตหนึ่งเออ
เช็คหนึ่งเหมือนกัน เท่าที่หมายเช็คนี่เพิ่งจะเข้าเยอะนะคะอาจารย์
เออเพิ่งจะเข้าเพิ่งจะเข้าเพิ่งจะย้าย
ค่ะ อ่ะ ต่อไปค่ะ
นะ
ดาวพระศุกร์นะคะคือเลขหกค่ะ
อืม
ห้าจุดเก้าค่ะ
อันนี้ก็เพิ่งจะเข้าอีกนะ
อืม
อืม
คือเวลาดาวขยับกันใหม่ๆเนี่ยจะทำยากมากเลยนะ
ครับ
อันนี้ผมใช้เวลาถึงสองชั่วโมงเออมันเพิ่งเข้าไงอ่ามันก็ต้องลื้อกันใหม่ยิ่งยิ่งดาวเคลื่อนกันเยอะต้องลื้อกันโอ้ผมใช้เวลาในคลิปนี้นะก่อนจะมาทำกันเนี่ยนะผมใช้เวลาสองชั่วโมงครึ่งเกือบสามชั่วโมง
มันไม่นิ่งเหรออาจารย์ อืม ค่ะ โอ้โห เพราะว่า
แต่เราบันทึกเทปสิบนาที
ค่ะ เพราะว่าดาวเพิ่งเข้าเยอะมากนะคะตั้งแต่จนถึงดาวพระศุกร์นี่นะคะ
มันต้องทำเยอะ เออมัน
อ่ะต่อไปค่ะดาวเสาร์ค่ะ
อืม
เลขตัวแทนคือเลขเจ็ดนะคะอยู่ที่
อืม
สิบสามจุดสี่สองค่ะ
สิบสามามจุดสี่สองอืม
ต่อไปนะคะ ดาวพระราหูนะคะ คือเลขแปดค่ะ อยู่ที่ สิบแปดจุดสองห้า ค่ะ
อืม
แล้วก็ดาวพระเกตนะคะ อยู่ที่เลขเก้านะคะ คือตัวแทนเลขเก้านั่นเองนะคะ อยู่ที่ สิบสี่จุดหนึ่งสี่
โอ้เลขสวยนะเนี่ยอืม
เออหนึ่งสี่หนึ่งสี่
เออ
อืมนะคะ
อ้าว
ต่อไปค่ะ ดาวมฤตยูค่ะ บางท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าคือหน้าตาแบบไหนนะ
อืม อืม
ครับ
อ่ามฤตยูก็คือเลขศูนย์นะคะ
มฤตยูคือเลขศูนย์
อยู่ที่
อืม
ยี่สิบสองจุดสี่สองค่ะ
โอ้
โอเคแล้วก็องศาของลัคนา
อืม องศาของลัคนาอยู่ที่ สิบสองจุดสี่ห้า ค่ะ
โอเค นี่ก็ครบนะครับ
ทุกปัญหามีทางออก ดูดวง วางฤกษ์มงคล แก้ไขเบอร์โทร ออกแบบลายเซ็นเงินล้าน ออกแบบโลโก้กิจการ ตั้งชื่อกิจการ แก้ไขชื่อสกุลตั้งต้นตระกูล ปรับแก้เลขบ้าน เลขรถ พิธีกรรมมงคลต่างๆ รู้ลึก รู้จริง แม่นยำ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอด Open Down หรือโทร ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
คราวนี้มาดูเปอร์เซ็นต์แต่ละลัคนา
อ่า
นะว่าแต่ละลัคนานั้น
อืม
มีเปอร์เซ็นต์กันยังไงบ้างนะอันนี้
ครับ
อย่างงวดที่แล้วโอ้ไม่อยากพูดเลยงวดที่แล้วเนี่ยนะถึง
โดดเด่นมากๆอืม
เก้าสิบแปดรอบนี้มี
แฮปปี้กันเอ อ
เก้าสิบแปดอ่ะ บ๊ายบายก่อนเก้าสิบแปด
กระฉูดกันเลย
มีนะคะ
มีมีหลายลัคนาด้วย
เออ อ่าดูกันให้ดีแล้วกันเพราะติดตามรายการเรานี่มีความสุขมีโชคกันเยอะแยะแล้วนะอ่าต่อไปครับแบงค์
อืม
ครับ ลัคนาแรกนะครับ ลัคนาสถิตเมษนะครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับผม
เก้าสิบแปดเลยนะ
เก้าสิบแปด
ถือว่าเยอะมาก
จริงๆผมจะให้ร้อยเลย
งวดที่แล้วเก้าห้า
ทำไมครับ
เออก็จริงๆจะให้ร้อยไงแต่ยัง
ให้ร้อยไปเลยอาจารย์
ยังไม่เคยให้ร้อยก็เลยให้เก้าแปดแล้วกัน
อืม
คือดาวมีดาวพระอาทิตย์มาเป็นมหาอุดอยู่ในดวงชะตาแล้วก่อนหน้านั้นมีดาวพระศุกร์นะอยู่ด้วยคือมีอุดสองดวง
ค่ะ
อืม
ขนาดนั้นเลยนี่
ค่ะ บางท่านจะงงว่าอาจารย์ดูจากวิเคราะห์ตรงไหน ทำไมแต่ละราศีหรือลัคนาถึงได้ สี่สิบ บ้าง ได้ ยี่สิบ บ้าง
นะอันนี้เป็นเทคนิค
ได้เก้าสิบแปดบ้าง อันนี้เทคนิคของอาจารย์ที่
เทคนิคพิเศษ
คือเช็คมาแล้วว่าดาว
เออ
เอ่อ พระรา เขาเรียกว่าอะไร ลัคนาเนี้ยจะได้กี่องค์ ได้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะอืม
เออคือคือเรียกว่าศาสตร์แห่งดวงดาวและตัวเลขของผมเนี่ยผมว่ามันมีความแม่นยำนะสูงทีเดียวเพราะว่าจากสิ่งที่ทำมาตลอดหนึ่งปีคือปีสองห้าหกสามเนี่ยรวมถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ
อืม อืม ค่ะ
แล้วเดือนหนึ่งทำสองครั้งสองครั้งสองครั้งนี่คือห้าสิบกว่างวดใช่ไหม
ใช่
มันมีความแม่นยำมากนะเพราะว่ามันเข้าเข้าตลอดอ่ะเข้าตลอดแล้วกัน
ค่ะ อย่างงวดนู้น
ส่วนการจับท่านก็ต้องไปจับกันเอาเอง
อย่างงวดนู้นเนี่ยเข้าทั้งสามตัว
อืม โอ้เข้าเยอะมากเข้าเยอะมาก
เข้าสองตัว สามตัวหน้าสามตัวท้ายอุ้ยเข้าหมดเลยนะคะ
เออเออเออนะ ก็ ขอบคุณคำชมหลายหลายคำชม
อืม
มากมายนะครับอ้าวตัวเลขนำทางครับ
ค่ะ ค่ะ ตัวเลขนำทางนะคะ ของงวดนี้นะคะ หนึ่งเก้าสามหกแปดค่ะอืม
อืม
อืมฟังดูลื่นหูเหมือนกันนะเนี่ยเออฟังดูลื่นหูไหม
ของเมษนะคะของเมษ ต้องช้าๆจะได้จด
อ่า
เอออ่ะต่อไปครับ
ทัน
ครับ ลัคนาสถิตพฤษภครับผม
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ค่ะ แปดสิบ นะคะ เลขนำทางค่ะ อยู่ที่ สามเก้ ก้าสี่ห้าสองค่ะ
โอ
อืม้
อันนี้ก็
อืม
อ่ะ
สวยเหมือนกันนะฮะ
สวยสวยทั้งนั้นแหละ
ครับ
อย่าลืมดูเลขซ้ำนะคะ ทั้งที่ได้กำลังจดพร้อมกับ
ครับ
<laughs>
เรานะ ตอนนี้บางบางคนเนี่ยคือเตรียมจดเลยใช่
เออเดี๋ยวต้องดูทั้งหมดก่อนแล้ว คัดเลขซ้ำ
อืม
ท่านติ๊กเอาก็ได้เนี่ยใส่เลขแล้วก็ติ๊กติ๊กอ่ะพอมีเลขอะไรก็ติ๊ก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 หาความซ้ำออกมาก่อน
ใช่อันนี้ง่าย
อ่า
เออ
ต่อมาครับเมถุนครับหกสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็โอกาสถูกก็เยอะนะหกสิบ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ อืม
ถึงจะหกสิบ แต่บางทีก็คือดูดาวดวงอื่นด้วย
อืม
หรือว่าดูของท่านอื่นเอา
อ่า
อืม
ชอบเลขนี้ก็สามารถเอาไปมิกได้อะไรอย่างนี้นะคะ
อ่า
เลขนำทางของชาวเมถุนนะคะ อยู่ที่ เก้าสามห้าหนึ่งสี่ ค่ะ
ครับกรกฎครับผมแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่า
เลขนำทางนะคะ หนึ่งสี่สามเก้าหก ค่ะ
ครับ
ครับลัคนาสถิตสิงห์ครับเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันครับ
ค่ะ สิ่งเลขนำทางนะคะ สี่สามแปดเก้าหนึ่ง ค่ะ
อ่าก็ถือว่าเยอะนะครับสิงห์
อืม
อืม
เยอะๆทั้งนั้นเลย
ครับ
เก้าสิบ
อ้าว
ต่อมาครับกันครับหกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
เอ๊ะการลดลงนะรอบนี้
เออขึ้นขึ้นลงลง
อ่า
อ่าอาจารย์ก็ต้องไปตามของคนอื่นไง
อย่างต้นเดือนนะแปดสิบนะ
ครับ
ต้องไปตามของคนอื่นตามของเมษของพิจิกของธนูอะไรอย่างงี้นะ
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวขอดูเลขของดูเลขเอ่อของลัคนากันหน่อยนะคะ ลัคนากันก็ยังโอเคอยู่นะเลขนะคะ
อืม
เลขนำทางนะคะ หนึ่งสามเก้าสี่แปด ค่ะ
เออ
อ่าตุลครับ
หนึ่งสามเก้าสี่แปดเหรอ
อืม
อืม
โอเคอาจารย์ว่ามันต้องมี เลขสาม
นะ
ไอ้
เลขสามก็ซ้ำมาตั้งแต่เมษแล้วนะอาจารย์จนมาถึงกันแล้วนะคะ
<laughs> เอาลองดู
ครับ
ค่ะ
อ่าต่อมาครับตุลครับแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
เออ ต่อไป
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ผม
ค่ะ เลขนำทางนะคะ เก้าสามสี่หกหนึ่ง ค่ะ
อ่าเก้าสามสี่หกหนึ่ง
อืม พิจิกครับ
พิจิก
หกสิบ
หก
โอ้มันดูเหมือนวูบนะแบงค์รอบนี้เอ้ย
เปอร์เซ็นต์ ครั้งที่แล้วตั้งเยอะทำไมครั้งนี้แค่หกสิบ
เออ เดี๋ยวต้องพาแม่มาดูเวลาพาแม่มาดูไปดูอันอื่นนะเออ
อ่า
อ่ะเลข
ครับ
เออ
นำทางนะคะ สี่ห้าสามหนึ่งแปดค่ะ
อ่าต่อมาครับธนู
อืม
ธนูค่ะ ธนูโอ้ยชื่นใจ
เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์อ่า
เอาให้พี่หน่อยพูดเองเลย
อ่า ชื่นใจนะคะ งวดที่แล้ว แปดสิบ นะ ธนูมารอบนี้ขึ้นนะคะ
เออ
ชาวธนูนะคะ อยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อ่า เลขนำทางค่ะ ท่านใดชอบรีบจดเลยนะคะ เลขนำทางของชาวธนู
อืม
สี่สามหนึ่งเก้าหกค่ะ
อืม
โอ้โห
ครับต่อมาฮะมังกรครับแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม มังกรก็เยอะนะคะ
ก็ถือว่าเยอะเหมือนกัน
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เออ
อ่าเลขนำทางค่ะ หนึ่งสามเก้าสี่หก ค่ะ
เออ
อืม
อืม
ครับกุมครับเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เหมือนธนูเลยครับ
โอเค อืม
อ่า ของชาวลัคนากุมค่ะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ชาวกุม
เลขนำทาง
ชาวกุมนี่เขาเรียกว่าดาวพระพฤหัสเป็นกุมรัก
อืม
เป็นเรียกว่าเป็นคนดวงดีแห่งปีเลย
อืม
ต้องยกให้เขา
อืม
อืมเป็นอย่างนั้นเลย
นะคะ อ่า เลขนำทางค่ะ ห้าหนึ่งเก้าสามสี่ ค่ะ
ครับต่อมาครับมีนครับเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน
อืม
ค่ะ เลขนำทางค่ะ สามสี่หกเก้าแปดค่ะ
อ่า
โอ้โห ครบถ้วนทุกลัคนานะ
เรียบร้อย
ชอบอันไหนบ้างเนี่ย
มีเลขชอบบ้างไหมเนี่ย
เมดูลื่นๆนะ
อืม อ่า
ปีใหม่ศักราชใหม่ ทิ้งความทุกข์ ทิ้งเคราะห์กรรม หมดทุกข์หมดโศก จุดเทียนชัยมงคลเสริมชะตาพลิกชีวิต ให้เกิดความสำเร็จสมปรารถนา เป็นความมงคลรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ ชุดเทียนชัยรุ่นบารมีบูรพาจารย์ สามความมงคลที่ผ่านพิธีพุทธาภิเษกหลายวาระ หนึ่ง เทียนชัยดิถีสุภมงคล ทำจากขี้ผึ้งแท้ ฝังแผ่นยัน ณมั่งคั่งดูดซับรับโชค ไส้เทียนได้ผ่านพิธีเสาห้า เสามหาอุด เสาเทพฤทธิ์ เสามหาเวท เรียบร้อยแล้ว สอง แผ่นตะกรุดมหายันเศรษฐีเรียกทรัพย์รับโชค เข้าพิธีพุทธาภิเษกเข้มขลัง ใช้พกติดตัวเจรจาการค้า เซ็นสัญญา โชคลาภ ค้าขายเรียกทรัพย์ สาม แผ่นทองบูชาดวงชะตา ณมหาอุดหนุนดวงโภคทรัพย์ จานตัวเลขดาวนพเคราะห์ในวันที่จุติเกิดของแต่ละท่าน พร้อมฤกษ์มงคลจุดเทียน มนต์คาถาสวดเสริมชะตา จุดความมงคลเปลี่ยนชีวิต บูชา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น มีเพียง หนึ่งร้อย ชุด หมดแล้วหมดเลย ติดต่อสอบถามได้ที่ ไลน์ แอด Open Down หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
เอาคราวนี้เดี๋ยวเราจะสรุปให้
ค่ะ
ครับ
อ่า
เราสรุปให้นะคะ เหลือแค่หกตัวเท่านั้น
หกตัวหกตัวทำไม
อืม
เลือกง่าย
ต้องเป็นหกตัว
อืม
เพราะข้างบนสามข้างล่างสองไง
อ๋อ
แล้วกันไว้หนึ่ง
เห็นมองผม ผมก็ไม่รู้ <chuckles> ครับ
เอ อ เดี๋ยวงงอะไรลอตเตอรี่อะไรข้างบนสามก็เลขท้ายสามตัว
อา
ค่ะ
แล้วก็ข้างล่างสองก็เลขท้ายสองตัว
อย่างนี้เอาไปใช้ในสามตัวหน้ากับสามตัวท้ายได้ไหมเออ
ได้หมดตามสะดวกตามบุญวาสนาของแต่ละคนนะแล้วเราก็จะสรุปให้พอได้เลขสรุปท่านก็ไปดูหนึ่งไปดูความซ้ำนะพอดูความซ้ำเสร็จเอามาแมทช์กับเลขสรุป
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เสร็จแล้วค่อยนำไปใช้ไปใช้ต่อที่ไหนไปใช้ต่อที่วงล้อ
อืม
อ
เสี่ยงทาย
ซึ่งเป็นรายการที่ยอดฮิตมาก
า
อ่า
ตอนนี้ แล้วก็ให้โชคกับทุกท่านทุกงวดเลยนะคะ
คือเรียกว่าเรียกว่าตั้งแต่ทำรายการวงล้อเสี่ยงทายเนี่ยนะ
อืม
ถูกกันมาทุกงวดเลย
อา
เออเราก็ภูมิใจเนาะเราก็
ครับ
ค่ะ
ภูมิใจเพราะว่าวิเคราะห์ดวงดาวนี่เลขมันเข้าอยู่แล้วเข้ามาเป็นปีๆแล้ว
อืม
อืม
แล้วก็นำมาจับให้นะพอจับให้ก็แต่ละคนที่เพิ่งเข้าวงการไม่รู้จะซื้อเลขอะไรก็ซื้อตามรายการ
อืม
ก็ถูกอะไรกันนะเออ
ค่ะ
happy กันนะ
อ่ะ
อ้าวเราจะบอกเลขแบบไม่เรียงนะครับ
เหลือเลขที่
ตัดแล้วเหลืออะไรครับอาจารย์
สรุปแล้ว อืม
เลขไม่เรียงอ่าบอกจากข้างหลังไปข้างหน้าดีกว่านะสามสี่เก้าหกหนึ่ง แปด
อ่า
โอเคไหม
อันนี้ไม่เรียงนะคะ ไม่เรียงนะ
อ่าไม่เรียงนะไม่เรียงไม่เรียงนะแล้วท่านก็เอาหกตัวนี้นะอย่างที่บอกวิธีดูรายการนี้ ดูความซ้ำของแต่ละลัคนา
ค่ะ
แล้วนำมาเทียบกับเลขสรุป จัดได้แล้วบางคนได้เลขแล้วชอบแล้วก็ไปซื้อเลยก็ได้เอออย่าลืมดูแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆแล้วก็อย่าลืม
อืม
ค่ะ
มาติดตามในไลฟ์นะเราจะมีก่อน ก่อนวันแห่งความหวัง
นิดนึง
นะ สัปดาห์ที่เราไลฟ์กันเราไลฟ์วันศุกร์กับวันเสาร์นะครับทุกวันศุกร์ประมาณสามโมงถึงหกโมง
ครับ
เนี่ยรอบหน้านี่ก็จะไลฟ์แล้วเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันมาติดตามกันในไลฟ์เพราะในไลฟ์ก็จะยำอย่างละเอียดในไลฟ์นี่พูดได้นะพูดเป็นคู่คู่พูดเลขได้
ก็คือมาสนทนากัน
เออแต่ท่านก็ต้องไปจับกันเอาเองประมาณนี้
ครับแล้วก็วันเสาร์สิบโมงถึงเที่ยง
วันเสาร์สิบโมงถึงเที่ยงนะครับมาคุยกันใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับอย่าลืมไปกดปุ่มคำว่าติดตามให้เปลี่ยนเป็นติดตามแล้วและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อเวลาเราลงคลิปปุ๊บ มันแจ้งเตือนท่านต้องรีบไปซื้อก่อนได้เลย
ครับ และช่องทางทาง Facebook นะครับ จะมีเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม แล้วก็เพจเปิดดาวรู้ทันดวงนะครับ อย่าลืมมาติดตามกันด้วยครับ
ค่ะ นอกจากเรามีช่องแบบนี้แล้วนะคะ ยังมีช่องเกี่ยวกับธรรมะ แล้วก็เกี่ยวกับอาจารย์พาไปร่วมบุญต่างๆด้วยอย่างตอนเมษายนนี้นะคะ
อ่า
เราก็จะมี
ร่วมบุญ
งานบวช ใช่ วันกระนั้นเนี่ยค่ะ ท่านใดที่ยังไม่ทราบหรืออยากจะทราบข้อมูล เรื่องบทสวด เรื่องสถาบันพลังพุทธานุภาพของเราเกี่ยวกับหลวงปู่เทพโลกุดรนะคะ
อืม
ก็สามารถเข้าไปเช็คใน YouTube นะคะ เหมือนเดิม กดติดตามนะคะ ให้ว่าติดตามแล้วเหมือนกันนะคะ ก็สามารถเข้าไปเช็คได้ค่ะ
อยากมีโชคมีลาภต้องทำไงครับแบงค์
ครับ หนึ่งครับ ทำบุญแบบฉับพลันทันใด
อ่าเป็นยังไงคำว่าทำบุญแบบฉับพลันทันใด
ทำทันทีไม่มีข้อสงสัย
เออพอได้ยินงานบุญปุ๊บอย่างเงี้ยพอพี่ดอยพูดถึงบุญปุ๊บ
โอเค
ดูเลขบัญชีเลย
ร่วมบุญทันที
อ่า
จะสิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาทไม่ต้องสนใจเอาเริ่มทันทีก่อนเสร็จแล้วค่อยมาดูซิมันคืองานอะไรแล้วโอ้ถ้าเป็นเป็นงานอย่างนี้โอ้เติมก็ได้แต่มันต้องทันทีก่อนนี่เขาเรียกว่าบุญแบบฉับพลันทันใด
อืม ค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วก็ต้องหมั่นสร้างบารมีตัวเองเนี่ยบางคนบอกโอ้ยทำไมธนูไม่ถูกสักทีเห็นบอกจะถูกจะถูกเมษบอกดีทำไมไม่ถูกสักทีเพราะบุญบารมีมันไม่พอ
อืม
อืม
นี่แหละบุญบารมีของตัวเองเนี่ยมันยังไม่ถึงไงฉะนั้นก็ต้องหนึ่งทำบุญแบบฉับพลันทันใดสองสร้างบุญสร้างบารมีและสามทำจิตให้เป็นเมตตานะครับทำน้อมให้เป็นเมตตาตลอดทั้งวันเพียงแค่นี้นะครับก็จะมีโอกาสมีโชคมีลาภแบบทุกคนได้
ค่ะ
แล้วใครที่อยากพูดคุยกับผมนะครับมาที่ใต้คลิปนี้จะมีลิงก์กลุ่ม ไลน์ Square ท่านกดเข้ามาได้เลยเราจะพูดคุยกันทุกเรื่องเลยพูดคุยเรื่องหวยก็ได้คุยเรื่องอะไรได้หมดยกเว้นถามเรื่องดวงอย่างเดียว
ครับ
ไม่ได้ดูดวงให้นะครับเราสร้างกลุ่มเพื่อสนทนากันวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ